สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่แกรนด์ไดมอนด์ค่ะ มิวมา casting ของบ้านสร้างดาวคลับนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูตรงจุดลงทะเบียนกันดีกว่าเนาะว่ามีคนมาเยอะแค่ไหนแล้วก็ยังไง แต่ว่าตอนนี้มิวมาแล้วได้เบอร์ 42 นะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดลงทะเบียนกันนะคะว่า ตอนนี้มีคนมาเยอะหรือยัง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ ตอนนี้พักอยู่นะคะ มาสัมภาษณ์พี่ๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมืดจังค่ะทางนี้ได้ไหมเอ่ย
ได้
ค่ะวันนี้คนมาลงทะเบียนเยอะหรือยังอะคะ
ก็ตอนนี้นะคะ40เท่าไหร่ละ47 คนแล้วค่ะ
7แล้วค่ะก็
ก็
เยอะใช่ค่ะ
อยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ คนนี้สวยมาก
<laughs> พี่เขาก็น่ารักไว้ชมกันเอง
คือ พอใจ ก็ รักอ่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมิวจะเล่นอะไรนะคะ ก็ต้องมาติดตามกันนะจ๊ะเดี๋ยวมิวจะอัพให้ดูใหม่อีกคลิปหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้ก็ อยากให้ลงไปดูบรรยากาศข้างล่างจังเลยแต่ว่าคนมันเยอะอะเขาก็เลยให้ขึ้นมา standby ข้างบนเดี๋ยวถึงคิวมิวแล้ว มิวจะลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวจะอัพมาให้ดูอีกคลิปนะคะ มิวจะเล่นอะไรก็ต้องคอยติดตามกันนะจ๊ะ ตอนนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย